ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ในช่วงของอาจารย์สมานคลองสามนะครับช่วงเซียนจริงพระแท้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พอดีมีแฟนรายการโทรมาบอกผมนะฮะอยากจะชมบางขุนพรหมแขนกลม
ค่ะ
นะครับมีอยู่มีอยู่แต่อยากรู้ว่าเหมือนกันไหม
อืมค่ะ
นะครับ นะฮะยังไงก็คุณพี่ดูนะฮะจดด้วยจำด้วย อย่าเข้าข้างตัวเอง
ค่ะ
การดูพระถ้าเราเข้าข้างตัวเองเนี่ย จบชีวิตเลยฮะเพราะว่าดูอะไรอุ้ยแท้เนี่ยเหมือนเลยแท้แท้
เหมือนทุกอย่างดูปุ๊บเนื้อก็เหมือนตำหนิใช่
เหมือน ครับ ไปเดินตลาดอุ้ยเหมือนเลยเหมือนแล้ว
ค่ะ
ซื้อมาก็สโลว์ดีดังเสียตังค์แน่นอน
อืมค่ะ
นะครับนะฮะยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญของนักเล่นพระนะครับ
ครับ
หรือว่าคนที่สะสมพระเครื่อง
สัพพเครื่องครับ
นะครับ ทุกคนนะครับสิ่งที่ปรารถนานะครับก็คือพระสมเด็จนะครับผมนะครับ
สมเด็จ
บางท่านก็บอกว่ามีแต่สมเด็จสมเด็จนะครับ
ฮะ
อาจารย์อธิบายแต่สมเด็จอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ก็มีหลายกระแสนะครับ บอกว่าคือทุกคนนะครับที่ไปเดินหาพระ
ฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วว่าหรือว่าไปเดินตลาดพระ
ใช่ใช่
นะครับ จะไม่จะทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คือการส่องพระก็คือสมเด็จ
สองละสมเด็จสุดยอดปรารถนาของคนทุกชนชั้นนะครับ
นะครับ ครับผม นะครับ ครับผม
ทุกชนชั้น
แม้แต่ว่าคนเล่นเหรียญคนเล่นเนื้อดินเนื้ออะไรก็ยังต้องมีมาเบี่ยงเบนมาทางสมเด็จบ้าง
ครับ สมเด็จบ้าง
นะครับ อยากอยากที่จะรู้อยากที่จะครอบครอง
ฮะ
นะครับ
หนึ่งพุทธคุณ
ครับ
นะฮะสองคุณค่า
ครับผม
นะฮะ
นะครับ
มูลค่าของของท่านนะฮะที่ที่มีราคา
ครับผม สำหรับ
นะ
สำหรับทีมงานนะครับ รายการตามเซียนส่องพระ
ครับ
นะครับ ที่ว่าจะให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน นะครับ
ก็เลยต้องจำเป็น
ใช่ครับผมใช่ครับผม
มาอธิบายเรื่อง พระสมเด็จอยู่นะครับแต่ก็
นะครับ
ถ้าติดตามชมบ่อยๆเนี่ยเราก็จะหาพระอย่างอื่นมาสอดแทรก
ครับ ครับผม
ให้ชมถ้าติดตามรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
สมเด็จ
ครับ
นะครับมีซุ้มกอ
ครับ
นะมีผงสุพรรณ
ครับผม
นะครับมีเม็ดขนุน
โอ้โอ้หลักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นะฮะ หลักๆทางนั้นคือ
นะครับ
คือเราจะสมเด็จสักพิมพ์หนึ่ง
ครับ
แล้วนอกนั้นก็เป็นพระเนื้อดินที่เรา อยู่ในชุดเบญจภาคีที่หาชมได้ยาก
ครับ ครับ
และก็ทุกคนก็อยากได้ อยากได้รู้ว่าวิธีดูดูยังไงนะครับ
อื มครับผม
นะครับ
นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก
เราจะคุยเรื่องพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังคติ
ครับ ครับผม
ไม่มีหู
โอ้ นะครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหลักอีกพิมพ์หนึ่งนะ
หลักอีกพิมพ์หนึ่ง
นะครับซึ่งค่อนข้างหายาก
นะครับ พระพิมพ์สังคติดูแล้วจะสวยงามกว่าพิมพ์ฐานแซมแต่ว่าพิมพ์ฐานแซมเนี่ยคนก็ที่เชื่อกันว่าอาจจะหนุนให้
ครับ
อาจจะหนุนให้ฐานะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมนะครับ
ก็เลยนิยมพิมพ์ฐานแซมมากกว่าสังคติแต่จริงๆแล้วรูปทรงของพระสังคติสวย
อืม ครับ
นะครับเป็นพระที่ที่สวยงาม
นะครับ
นะครับ
นะครับ แฟนรายการนะครับ ดูตามเลยนะครับผม
พระพิมพ์สังคติไม่มีหูมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ นะมีอยู่สองพิมพ์คือพิมพ์แขนกลมคือแขนโค้งกับแขนหักศอก นะฮะมีอยู่สองพิมพ์เป็นพิมพ์ ที่นิยมกันนะครับ วิธีการดูเนี่ยของพระพิมพ์ สังคติพิมพ์แขนแขนกลมหรือแขนโค้งเนี่ยนะฮะ นะเราจะสังเกตดู หยิบพระขึ้นมาหรือว่าเราเห็นพระเนี่ยหยิบพระขึ้นมาดูขอบก่อนเลย นะครับ
อ๋อครับผม
ฮะดูขอบก่อนเลยนะครับ
นะครับ
นี่นะฮะขอบนี่นะครับจะมีเส้นบังคับพิมพ์อย่างนี้นะครับ นะ นะครับทั้งสามด้าน
อื ม
นะลงมาตรงหายตรงฐานนะครับแล้วก็มามีตรงด้านล่าง นะนี่นะครับนี่นะครับเป็นเส้นบังคับพิมพ์
อ๋อครับผม
นะฮะถ้าพิมพ์แขนโค้งนะ
ครับ
จะมีสามด้าน สี่ด้านทั้งด้านล่างสามด้านไม่เต็มนะสี่
โอ้ ครับ
ด้านล่างมี
อืม
นะฮะสังเกตดูนะครับแขนกลม นะครับ ต่อไปเรามาดูที่ซุ้มซุ้มของพระ นะฮะซุ้มของพระ เริ่มจากทางด้านขวาขององค์พระ นะครับ
ครับ
ขวามือเราคือซ้ายซ้ายองค์พระอะ
ขวามือพระครับผม
ถูกไหม ขวาองค์พระนะ
ครับผมซ้ายมือเรา
ขึ้นไปอ่าใช่ใช่
ครับผม
ก็จะโค้งขึ้นไปอย่างนี้เอียงมาทางด้านซ้าย
ครับ
ขององค์พระนะครับดูนะสังเกตดูให้ดีนะครับของปลอมนะท่านผู้ชมเส้นจะตรงกลางนะครับไม่โค้งไม่เอียงไปนะครับ
ครับผม นะครับ
ฮะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ฮะเริ่มจากด้านล่างขึ้นไปนะครับเริ่มโค้งไปเรื่อยๆโค้งไปเรื่อยๆโอนมาทาง ทางเอ่อทางขวามือเรานะครับ
ครับ
โอนมาทางขวามือเราแล้วค่อยมาตั้งค่อนข้างจะตั้งตรงลงมานะฮะดูโดยรวมก่อนนะครับพอผมบอกแล้ว
อืม ครับ
<coughs> ขอว่าขอโทษ ท่านผู้ชมก็ดูโดยรวมก่อน อ่านั่งนึกดูสักพักหนึ่งก่อนจะได้จำได้นะหนึ่งดูขอบ
ครับ
นะขอบบังคับพิมพ์ นะครับหายลงไปตรงฐานพอดีทั้งสองข้างแล้วก็มามีด้านล่าง นะ
ครับผม
นี่ครับ แล้วก็มาดูซุ้มนะฮะซุ้มวันนี้เอาช้าๆแล้วก็ละเอียดละเอียดนะครับ ฮะเพราะว่า เราจะไม่กลับมาคุยเรื่องพิมพ์นี้อีกแล้วนะวันนี้ก็จะเอาให้ละเอียดหน่อยนะครับจะโอนไปทาง ด้านขวามือเราหรือซ้ายขององค์พระ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูใบหน้าของพระ นะฮะใบหน้าของพระพิมพ์สังกติไม่มีหูท่านผู้ชมดูครับใบหน้าสังเกตให้ดีๆนะครับต้องสังเกตที่ใบหน้า ใบหน้าเขาจะเอียงตรงคางเสี้ยมลงมานะครับแล้วมาใหญ่ด้านนี้ ด้านนี้จะแคบด้านนี้จะกว้างแล้วก็ด้านนี้คางเนี่ยจะเบี้ยวมาทาง
อืม
มาทางขวา นะฮะมาทางขวาของพระ เนี่ยครับ
อืมครับผม
นะครับจะเบี้ยวมาเห็นไหมฮะจะเบี้ยวทุกองค์เหมือนกัน นะฮะไม่ไม่กลมถ้าของปลอมเนี่ยหน้ากลมเลย
อืม
ไม่มีรอยเบี้ยว
ครับผม
นะไม่มีรอยเบี้ยว นะครับดูฮะ ดูนะครับแล้วพระพิมพ์แขนโค้งเนี่ยแขนโค้งเนี่ยเกศจะสั้น
อ๋อ
นะขอโทษ
ครับผม
อ่ะขอโทษนะครับเกศเกศจะยาวเกศจะยาวโทษทีโทษทีถ้าแขนหักศอกเกศสั้นนะเกศจะยาว
อ๋อแขนโค้งนี่เกรดยาว อ๋อครับผม ครับผม
นะฮะเกศจะยาวขึ้นไปนะเด่นชัด
อืม
จำใบหน้าจำบริเวณพอผมพูดทีนึงท่านผู้ชมก็ดูดูแล้วก็ต้องจำเลย นะจำไว้เลยหรือจดเอาไว้เลยจำไว้เลยได้นะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับคางจะเสี้ยมลงมาแหลมอย่างนี้แล้วตรงนี้จะกว้างด้านนี้จะแคบ เราเรามองดูเรากะว่าเกตเนี่ยระหว่างตรงกลางหน้าลงมานะครับ
ครับ
นะตรงกลางลงมาด้านนี้จะแคบนะนะทางนี้จะกว้างแคบแต่สูงสูงกว่า
อืม อืม
ทางด้านกว้างจะต่ำกว่า
ครับ
นะฮะนี่นะครับ
ก็จะเป็นก็จะเป็นแบบแบบเดียวกับอ่าหลายๆพิมพ์ที่ที่อาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่
อาจารย์อธิบายมานะครับ
ใช่ทั้งพิมพ์ใหญ่ทั้งพิมพ์อะไรเหมือนกัน
ครับถ้าเผื่อท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
นะครับ ฮะ
ได้ติดตามมาอยู่เป็นประจำนะครับจะ
ครับครับ
อย่างหน้าพระสมเด็จเนี่ยนะครับจะเป็นคล้ายๆกันเกือบทุกพิมพ์
อ่าคล้ายๆกันแทบทุกพิมพ์
นะครับนะครับถ้าเผื่อจะจำหลักตรงนี้ได้นะครับผม
อ่าครับ
นะครับผมผมผมคือจะย้อนย้อนให้อีกนิดนึง
ฮ่าฮ่าใช่ใช่
นะครับถ้าที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์จะจะเน้นทางด้านนี้นะครับผม
ใช่ใช่ใช่ นะ
นะครับ
เพราะว่าของปลอมไม่เหมือนอ่ะเราก็อยากจะเน้นเน้นที่ที่ที่ไม่เหมือน
ครับผม ที่เขาไม่เหมือนนะครับ
ที่ไม่เหมือนนะครับ
นะครับ
อ่าต่อไปเราก็มาดูที่ลำตัว
ครับ
ลำตัวของขององค์องค์พระพิมพ์สังกติ ลำตัวท่านจะค่อนข้างผอม นะค่อนข้างเล็กหน้าอก เล็กๆอย่างนี้แล้วก็หายไปตรงเป็นเป็นท้องหายไปตรงมือ ตรงมือจุดสำคัญของลำตัวเนี่ยสำคัญมากท่านผู้ชม
ครับ
นะครับดูดูในซอกแขนสองข้างไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
นะไม่เหมือนกันยังไงดูฮะคุณเล็กดูนะครับ
ครับทีนี้ถ้าเราดูพิมพ์แล้วนะฮะก็ต้องดูเรื่องเนื้อหาและมวลสาร นะครับความหนืดนุ่มนะครับปู
ค่ะ
เขาเรียกของมวลสารที่ของพระสมเด็จนะฮะใกล้เคียงกันไหมเหมือนกันไหมนะฮะถ้าความแตกต่างจริงๆแล้วทำด้วยเนื้อปูเนื้อปูเนื้อปูนเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับกับการทำที่ทำให้เก่ากับเก่าธรรมชาติเนี่ยมันผิดแปลกกันไป
คือพระสมเด็จเนี่ยเนื้อเนื้อหาเขาจะสังเกตได้ชัดใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะคุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดีๆ
อืม ค่ะแต่ต้องเปรียบเทียบกับของแท้นะคะเพราะว่าคืออย่างที่บอกไปว่าการทำเลียนแบบของปัจจุบันเขาก็จะพยายามทำให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเขาเรียกว่าอย่าเข้าข้างตัวเอง
นะครับ ใช่ครับ ครับ ใกล้เคียงที่สุดครับ ครับ
นะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าเดี๋ยวเช่าบูชาไปแล้วจะเสียสตังค์ฟรี
เพราะเงินเราแท้นะครับนะครับนะฮะดังนั้นต้องพระเขาแท้แน่นอนทีนี้นะครับคุณผู้ชมมารับชมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่ผมจะนำเสนอมาให้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่มีให้บูชาหรือให้เช่าบูชานะครับไม่ได้สร้างเป็นพระเก่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยพี่ป๋องสุพรรณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ก็คือว่าพี่ป๋องสุพรรณเนี่ยได้ให้ภาพประกอบมานะคะซึ่งเป็นวัตถุมงคลเก่าแล้วก็มีราคาสูงนะคะไม่ได้มีให้เช่าบูชาในรายการ
ครับ ใช่ครับ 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 ครับ
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้
เลยจะไปเช่ากับพี่ป๋องก็ได้
อ่ะ <laughs> ลองสอบถามแล้วค่ะอ่ะ
<laughs> สอบถามพี่ป๋องได้นะฮะ
ใช่แวะไปที่พันทิปได้หาหาคุณป๋องสุพรรณนะคะแต่ว่าที่เรามานำเสนอเนี่ยเนื่องจากเป็นพระเก่าที่ได้รับความนิยม
ครับ ครับผม ครับ ให้คุณผู้ชมได้รับชมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันไปจะได้รู้พิมพ์นี้
ได้ประวัติความเป็นมา
กูนี้ขึ้นเมื่อไหร่ปีเท่าไหร่พศเท่าไหร่บางท่านอาจจะรู้แล้วแต่หลาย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 พันท่านเลยอาจจะไม่รู้
ค่ะ ใช่แล้วก็ได้ทราบพระสวยๆด้วยได้ได้มีพระสวยๆให้ได้ดูกัน
เดี๋ยว ครับผม ฮะ ครับทีนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ก็จะเป็นนางพญาพิมพ์ตื้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมฮะคุณผู้ชมชมพิมพ์กันก่อนฮะฮะอันนี้คุณผู้ชมนะฮะก็จะมีทั้งมีทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กูเนี่ยค้นพบครั้งแรกนะฮะเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสองนะครับ
ค่ะ
นะครับเป็นพระทุ่งเศรษฐีหรือพระเครื่องจากเมืองกำแพงเพชรนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับที่ออกกุมานะครับ ถ้าคือกุกำแพงเพชรเนี่ยมีออกเยอะมากแต่ถ้ายกจะยกให้เลยสำหรับพระที่โดดเด่นเลยก็ต้องเป็นนางพญาเมืองกำแพงเพชรนี่เองนะครับเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆเลยนะครับเพราะนางพญากำแพงเพชรเนี่ยถึงแม้จะมีองค์ประทับนั่งอยู่ในทรงรูปสี่เหลี่ยมสามอ่าสามเหลี่ยมนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมสังเกตไปด้วยนะครับ ก็ ลักษณะอาจจะเพี้ยนไม่ตรงกันมากนะครับแต่ส่วนมากแล้วว่าเนื้อเนี่ยจะมีหลายๆเนื้อแตกต่างกันไปส่วนด้านเนื้อเนี่ยจะมีสร้างกันไว้ทั้งหมดนะฮะมีเนื้อดินกับเนื้อชิน
ค่ะ
นะครับหลายๆท่านที่จะเอามาดูเนี่ยจะมีเนื้อ หลายๆเนื้อเนี่ยคือผิดแล้ว นะฮะจะมีแค่สองเนื้อนะครับรุ่นนี้นะฮะมีเนื้อดินกับเนื้อชิน
ค่ะ ค่ะอันนี้สำหรับกรุกำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
นะครับพระเครื่องพิมพ์นี้นะฮะได้ขึ้นจากกุ แทบทุกแห่ง
ค่ะ
และขึ้นหลายกุนะครับไม่ให้มีกุเดียวนะครับมีหลายกุมากนะครับขึ้นในลานทุ่งเศรษฐีนะครับหรือว่าทางฝั่งจังหวัดกำแพงเพชรเช่นกรุพระบรมธาตุ
ค่ะ
นะครับอันนี้อีกหนึ่งกรุนะครับกุวัดพิกุล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็อีกหนึ่งกรุกุวัดป่า
ค่ะ
มืด กุพระแก้ว กุวัดอาวาสน้อยกุฤาษีกุนากุนาตาคำ
ค่ะ ค่ะ
หรือกุตาพุ่มครับนางพญาพิมพ์ตื้นกำแพงเพชรเนี่ยเป็นพระที่นิยมและยอมรับกันมากในผู้นิยมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทย
อืมค่ะ
ถือว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกนะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณสมบัติของวัตถุมงคลชุดนี้ พิมพ์นี้ก็ถือว่าครอบจักรวาลเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเมตตามหานิยม
ค่ะ
นะครับผม
อันนี้อย่างที่หยอบอกไปเป็นพระเก่านะคะได้เอื้อเฟื้อภาพจากพี่ป๋องสุพรรณนะคะท่านรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผมนะฮะ
นะคะก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมแล้วก็มีภาพพระเก่าสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
ครับผมนะครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ